คือไบหลังชนฝา
ไม่เราคือ
เดี๋ยว
หลังชนกำแพงแล้ว
ถ่ายรูปขุมขน
จะบอกว่าดูรูปที่ถ่ายมามีรูปเต็มตัวอยู่3รูปที่เหลือเป็นรูป
แต่งตัวหล่อทำไมอะวันเนี้ย
เอาแบบเก๊กหล่อๆหน่อยดิเอาเป็นท่าๆเท่ๆหน่อยดิ
ไม่แต่งตัวหล่อทำไมอะวันเนี้ย
ก็อยากรอดูซิ
อยากรออ่ะ
มันแบบมันตี อ้าวสวยแล้วคือกูไม่ได้ใช่ขอด้วย
นี่แหละอย่าเพิ่งท่านั้นแหละ
นึกว่าคิดว่ามีใครมา
ไม่มี
ดูยุ่งยากกันเนาะ
อุ้ยลูกความแล้ว
เหมือนเนทอะหาแสงต้องนานเมื่อกี้อะ
แลดูชีวิตมีภาระ
ไม่ได้มาเลยฮะ
วันนี้เที่ยงคืนเลยเหรอ
ขอแบบว่า
ไม่รู้ว่านี่จะหลับแล้วตอนนี้
แค่นี้มัน 2 ทุ่มอ่ะ
จะเที่ยงคืนเหรอคนไม่ครบอ่ะเดี๋ยวขอแบบเต็มตัวหน่อยถอยหลัง
ถอยหลังถอยหลังอะ
หลังมาลูก
มายืดขาให้นิดนึงดิ
นี่
ถอย
สูงกว่าเดิมอีก
มันมืดเปิดไฟเหรอเขาเปิดไฟ
แล้วพี่ไทย
ไม่ใช่ก็จะได้ไม่ต้องถือไงเน้นปลาก็ แล้วเนาะเรา กูมี
สูงเลย
ซื้อใหม่เลย
เสริมเพิ่มอีกเออเสริมเพิ่ม
มันไม่เสริมเพราะหัวมันนี่มันลงมาต่ำไง